สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2566 ถามว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะครับมีอะไรมาฝากมาบอกมากล่าวมาเล่าให้กันฟังก็คงต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะนะครับกับการที่จะไปทำบุญไหว้พระนะครับหลายๆคนมีวันหยุดยาวในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไปทำบุญไหว้พระมาแล้วนะครับในช่วงเข้าพรรษาก็จะเป็นผลดีกับดวงชะตาตนนะครับไปขอพรไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ชาวราศีเมษนั้นผ่านพ้นอุปสรรคนะครับในปี66นี้ไปให้ได้ ข่าวดีกำลังจะมานะครับรออีกนิดเดียวนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับสังเกตจากดวงประเทศนะครับการฟอร์มรัฐบาล เดี๋ยวจะลงตัวนะฮะเดี๋ยวจะลงตัวนะครับแต่การลงตัวนั้นอาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับซึ่งซอก็คงไม่เข้าไปก้าวล่วงในดวงประเทศนะครับเพราะมันเป็นการหาเรื่องใส่ตัวเองนะครับแต่ซอก็เกริ่นมาในหลายๆคลิปแล้วล่ะว่า ชาวราศีเมษนะครับจะดูว่าตัวเองจะดีหรือไม่ดีดูที่ดวงประเทศนะดวงประเทศยังวุ่นวายอยู่เลยดวงประเทศยังมีอะไรที่แบบไม่ลงตัวนะฮะฉะนั้นชาวราศีเมษไป ปีเดือนนี้นะฮะเดือนสิงหาคม ไปไหว้พระขอพรนะครับไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเพื่อให้ชีวิตเรามีสิริมงคลนะอ่ะไปดูในเรื่องของเงินเงินทองทองกันนิดนึงดาวการเงินในดวงชะตาตนนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า มีการเดินวิกลคติแต่ในความวิกลคตินั้นซอก็ยังมองว่าองศามันก็ยังได้อยู่ ฉะนั้น เชื่อว่าในเรื่องของเงินเงินทองทองของชาวราศีเมษ ในเดือนสิงหาคมนะฮะกว่าจะคาดหวังอะไรที่สำเร็จกว่าจะคาดหวังอะไรได้มากก็คงต้องคอยไปในปลายเดือนหรือจริงๆแล้วซอคงขอยกยอดไปใน เดือนกันยามากกว่าด้วยซ้ำนะฮะในเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีเมษจะคาดหวังอะไรในเรื่องเงินทองก็คงยากพอสมควรฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็คงต้องบอกว่า มีให้จับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าเป็นบุญแล้วต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะมีให้จับจ่ายใช้สอยก็เป็นบุญแล้วเพราะอะไรเพราะเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการช้อปปิ้งเป็นเดือนแห่งการใช้จ่ายเป็นเดือนแห่งการหมดเปลือง ของทุกๆราศี ซอบอกงี้นิดนึงนะฮะของทุกๆราศี ฉะนั้นชาวราศีเมษก็เป็นอีกชาวราศีหนึ่งนะครับที่คาดหวังในเรื่องเงินทองที่จะเข้ากระเป๋ามันก็พอไหวอะแต่มันไม่ได้เด่นนะครับแต่ มีรายจ่ายที่ดู รุนแรง บางคนถึงอาจจะท่านก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมาใหม่นะครับก็เป็นไปได้หลังจากเดือนกันยาไปแล้วนะครับทิศทางของดาวการเงินนั้นถึงจะดูดีกว่านี้ ดาวเจ้าเรือนตนนั้นก็อยู่ในองศาที่ซอถือว่า ก็โดยทั่วไป นะครับโดยทั่วไปฉะนั้นถ้าชาวราศีเมษไม่ตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะครับไม่ตามใจตัวเองมากจนเกินไปก็ไม่น่าห่วงและหลายๆคนนะครับการสิ้นเปลืองเงินทองอาจจะมาในมิติของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุในเรื่องของการผ่าตัดในเรื่องของการเจ็บป่วย ฉะนั้นชาวราศีเมษก็ควรจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆการทำธุรกรรมใดๆในเรื่องของการงานก็ดีในเรื่องของการเงินก็ดี ควรทำธุรกรรมอย่างรอบคอบ นะครับดูข่าวคอนโดหรือเปล่าครับที่ เป็นของโครงการขนาดใหญ่นะครับแล้วศาล สั่ง ห้ามอยู่อาศัยหรือ ยกเลิกแบบ การก่อสร้างอะไรประมาณนี้ทั้งที่ว่าก่อสร้างแล้วเสร็จนะฉะนั้นการโอนการถ่ายโอนอะไรนั้นทำไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เฮ้ยชาวราศีเมษเนี่ยมันมีกลิ่นไอของความวุ่นวายในเรื่องของสุขภาพบางประการนะครับฉะนั้นก็ดูแลตัวเองเยอะๆไปดูในตรงส่วนของเรื่องของการงานกันนิดนึงดาวการงานเนี่ยมันดูไม่ได้เสียหาย แต่มันก็ไม่ได้ดูดี นะครับองศามันไม่ได้รับองศามันไม่ได้รับนะฮะฉะนั้นคนที่จะได้ผลสำฤทธิ์ในเรื่องของการงานจะเป็นคนที่มีดวงดาวเข้าไปรับเท่านั้นนะฮะในเดือนสิงหาคมนี้เน้นนะถ้าดาวคุณไม่รับบอกได้เลยนะฮะทำดีให้ตาย นะฮะเขาก็ไม่เห็นคุณค่า เผลอๆนะฮะ เขาเรียกว่าโดนเลื่อยเก้าอี้ซะอีก นะฮะโดนเลื่อยเก้าอี้ซะอีกฉะนั้น ในเรื่องของการทำงานทำการนะครับมีงานอะไรที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ ดูให้รอบคอบตามงานให้ดีอย่าปล่อยปละละเลยไม่ใช่สั่งลูกน้องไปให้มึงไปทำให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ลืมไปดูงานลืมไปตามงานการงานนั้นเกิดความเสียหายขึ้นมาก็จะเป็นผลกระทบกับชาวราศีเมษเอง แต่ถ้าใครที่มีดาวเข้ามารับนะฮะก็จะส่งผลเลิศนะครับส่งผลดีส่งผลสำฤทธิ์นะครับในเรื่องการงานส่วนในเรื่องของความรักความใคร่นะครับซอไปมองในเรื่องของความขัดแย้งบางประการที่จะเกิดขึ้น เกือบตลอดเดือนสิงหาคม นะฮะเกือบตลอดเดือนสิงหาคมฉะนั้นความขัดแย้งหรือการโต้เถียง ความ ไม่ลงตัว นะครับในเรื่องของความรัก อาจจะมีกลิ่นไอที่รุนแรงในเดือน สิงหาคมนี้มาก ฉะนั้นในเรื่องของความรักนะครับก็คงต้องบอกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัย การที่ใช้อารมณ์ใส่กันการที่ระเบิดอารมณ์ใส่กัน นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องดีและหลายๆคนอาจจะ ปลีกวิเวกนะครับพอมีอะไรที่ขุ่นข้องหมองใจปุ๊บต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอยู่คนละมุม นะครับก็เป็นไปได้ ขอให้โชคดี